สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเสื้อเลสเตอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเสื้อเยือน เพิ่งมาลงที่ร้านนะครับ จะเป็นเสื้อสีแดงมารูนนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะชมแบบใกล้ๆนะครับ มีทุกไซส์ตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ถือมาถือมา ถือมาข้างๆหน่อย มือบัง มือบัง ถือมาข้างหน้า ถือมาข้างหน้า ถืออย่างนี้ ถืออย่างนี้ อืม อืม โอเค นะ จะเป็น โลโก้ Thailand Smile with You นะครับ ใช้ในการเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ เกมเยือนของสโมสร Leicestercity เอียงข้างนิดนึง ดูข้าง ดูด้านข้างหน่อย ถือ ถือด้านข้าง ถือด้านข้าง โอเค ข้างก็จะเป็นผ้าโปร่งนะครับ นุ่มๆ ใส่สบายนะครับ ส่วนด้านอีก แขนด้านซ้ายก็จะเป็นเบียร์ไส้ง่อนนะครับ เบียร์ของเวียดนาม โอเคเดี๋ยวต่อ ขวามือสีน้ำเงินก็จะเป็นเสื้อเหย้าแบบที่เตะในบอลถ้วยนะครับ บอลถ้วยก็เช่นพวกยูโรป้า บอล เอฟ เอ คัพ ลีกคัพนะครับ ส่วนในเกมพรีเมียร์ลีกจะเป็น Thailand Smile with You แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเสื้อโกนะครับ ราคาเท่าไหร่เอ่ย เสื้อโกจะมีสามแบบนะครับ เสื้อโกก็จะเป็นแขนยาวตัวใหญ่ใหญ่ แคสเปอร์ใส่ไซส์ไหนเนี่ย สามารถใช้บัตรลดของ Kingpower ได้นะครับ โดยการแจ้ง เอส วี สองสี่แปดห้าสาม นะครับ และการสั่งทางออนไลน์นะครับ อของโกนี่เดี๋ยวดูขอดูข้างนิดนึง อ๋อแขนก็จะเป็น ลายครามนะครับ อืม โอเค สวย เห็นไหมมันหมุนอีกด้านหนึ่ง อ๋อ ก็จะเป็นทางแขนก็จะเป็นเบียร์ไส้ง่อนเหมือนกัน อืมอ๋อ อยู่ตรงขอบพอดี โอเค เหลือ เหลือสีอะไรอีก ของกางเกง ของโกก็จะมีกางเกงด้วยนะครับ ตัว ตัวที่สาม โอเค
สีเขียวสีเขียว
เอาสีเขียว โอ้โห สีสันแสบตามาก <laughs> แสบตามาก ราคาเท่าไหร่อ่ะ โฟกัสไม่ได้ พันสามร้อยห้าสิบโอเค อืม โอเค อันนี้สีเขียวเหรอ โอเค อันที่สามไปยัง อันที่สามไปยัง อันนี้ไปยัง นี่แบบเสื้อโกอีกแบบนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตเชิ้ตจะเป็นเสื้อสีออกขาวๆเทาๆนะครับ เป็นลาย ลายเส้นด้านข้างนะครับ ราคาเท่ากันครับของ Adidas สามารถซื้อเบอร์มาติดได้นะครับ ที่ Kingpower รางน้ำจะมี เป็นแบบ Kingpower นะครับ ที่ใช้สำหรับบอลถ้วยนะครับ ในสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับ ส่วนตัว Thailand Smile with You จะมีเฉพาะเสื้อมารูนหรือเสื้อเยือนเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่ามีทุกสีทุกไซส์นะครับ สามารถมาซื้อได้นะครับ สีสวยมากครับ ของจริงสวยกว่าที่เห็นในคลิปอีกนะครับ โอเค โอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ
หนาวกันหนาว
อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะครับ อืม ตัวสาวเฉียง โอ้โห ถูกจริงอะไรจริง จาก สองพันหกร้อย เหลือ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมาก อย่างนี้ต้องของมันต้องมีแล้วล่ะครับ
ถูก
ถูกนะ อันนี้ อันนี้ก็ลดไหมอ่ะ โอ้โห นี่ก็เสื้อโกห้าร้อยบาทเองอ่ะ แต่มันไม่มีไซส์ เป็นไซส์ M ไซส์ M กับไซส์ L เสื้อโกตัวนี้เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าจะมีแค่สีเหลืองนะครับ ไซส์ M กับไซส์ L นะครับ เป็นอันนี้เป็นเสื้อโกของปีที่แล้วนะครับ คือฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ไม่ใช่